ละครสั้น รักสามเศร้าในโรงเรียน ตัวละคร มะลิ นางเอกอ่อนหวานเรียนดี ก๊อฟพระเอกใจดีเป็นที่รักของเพื่อนๆ ทับทิม นางร้ายเจ้าเล่ห์มักเอาแต่ใจ ฉาก โรงเรียนบริเวณสวนหลังอาคารเรียน ฉากเปิดด้วยมะลิและก๊อฟกำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศอบอุ่น มะลิ วันนี้คุณครูชมฉันด้วยนะว่าฉันทำการบ้านได้ดี ก๊อฟเก่งจังเลยมะลิฉันก็ดีใจด้วยนะ ทับทิมเดินเข้ามาทำท่าทางเหมือนบังเอิญ ทับทิม โอ้ก๊อฟฉันหาเธออยู่นานเลยมีเรื่องจะถามหน่อย ก๊อฟมีอะไรเหรอทับทิม ทับทิม มองมะลิอย่างเยาะเย้ย ฉันอยากชวนเธอไปทานไอศกรีมหลังเลิกเรียนนะ ไปกันไหม ก๊อฟขอโทษนะทับทิมฉันมีนัดกับมะลิแล้ว ทับทิมทำหน้าเสียใจ อ้อ ฉันเข้าใจแล้วงั้นฉันไปก่อนนะ ทับทิมเดินจากไปแต่แอบมองมะลิและก๊อฟด้วยสายตาอาฆาต ต่อมาทับทิมเริ่มแกล้งมะลิเช่นแอบเอาสมุดการบ้านของมะลิไปซ่อน หรือพูดใส่ร้ายมะลิต่อหน้าก๊อฟ ทับทิม กระซิบใส่ก๊อฟฉันเห็นมะลิแอบลอกการบ้านเพื่อนนะ ก๊อฟไม่เชื่อ ฉันไม่คิดว่ามะลิจะทำแบบนั้น แต่ทับทิมก็ยังคงแกล้งมะลิต่อไป ทำให้ก๊อฟเริ่มสับสนความสัมพันธ์ของมะลิและก๊อฟเริ่มมีปัญหา ฉากสุดท้ายมะลิและก๊อฟได้เคลียร์ใจกันมะลิอธิบายความจริง และก๊อฟก็รู้ความจริงว่าทับทิมเป็นคนโกหก ก๊อฟฉันขอโทษนะมะลิฉันเชื่อทับทิมไปแล้ว มะลิ ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจ มะลิและก๊อฟกลับมาคืนดีกันทับทิมเสียใจที่แผนการของเธอไม่สำเร็จ ฉากจบ ข้อคิด ความรักที่แท้จริงจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ ความเข้าใจและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี